นะฮะ พร้อมแล้วครับพร้อมแล้วหนึ่งสองสามเอ้าเฮ้ ขออีกรูปนะจ๊ะหนึ่งสองสามเอ้าเฮ้ ขอบคุณครับขอบคุณพี่น้องชาวสุราษฎร์ธานีมากๆครับ
น่ารักมาก
น้องไรอันนะครับผมวันนี้ถือว่ามาเยี่ยมภาคใต้
ค่ะ
ครับผม
มีโอกาสถ้าเล่นงานแถวนี้แล้วถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าวันนี้ไรอันไปไหนแสดงคอนเสิร์ตที่ไหนติดตามได้ทางไหนลูก
อ่า อัปเดต line up
ก็จะมีในกลุ่มครับกลุ่มใน Facebook ครับคนรักและอากาศบัณฑิตครับผมก็จะปักหมุดในเดือนของแต่ละเดือนไว้งานใคร
ค่ะ
อ๋อ
ใกล้ที่ไหนก็ไปเจอที่นั่นได้ครับผม
ได้ครับผมไงก็ฝากด้วยนะครับตรง
ค่ะ
ครับครับ
ไหนใกล้หรือว่ารู้สึกว่ามันก็อยากจะ ได้ไปเที่ยวด้วยเจอ
ใช่ใช่
ได้ไปเที่ยวด้วย
น้องด้วย
ใช่ใช่
เผื่อว่างอยากไปให้กำลังใจน้องตามไปได้เลยนะคะ
ครับผมครับผม
ครับผมขอเสียงปรบมือให้กับน้องไรอันกาบัณฑิต
ครับ
ลูกชายแห่งชาติของทุกคนครับขอบคุณมากลูกไปพักผ่อนก่อนนะ
น่ารักมาก
ขอบคุณมากลูกไปอ่ะ นาทีสนุกสนานมาถึงกันต่อเลยครับผมต่อเนื่องเลย
พร้อมเต้นนะคะ
คุณ